ตู้เย็น
อันนี้คืออะไร
เสร็จไง
อ๋อเอามาเลยปากกามา อ๋อพิมพ์ได้แล้ว พิมพ์ได้แล้ว
อ่าแล้ว
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
แสดงพลังน้องสกายปะ
โอ้
มาอยู่หมู่บ้านเนี่ยพลังสกายขัดกันวะ พลังสกายไม่ได้รับไปรอบบันนี้สกายไปรับไปรอบบันนี้ ตาสวดบันนี้พลังสกาย
แต่แต่ แต่ อี พี สี่สิบนี่คุ้มมากนะคะเพราะว่า จะมีเซอร์ไพรส์ในระหว่างทางด้วย
อย่าว่า
จะมีอะไรที่แบบมาเรื่อยๆแหมยันพอขุมหัก
ไม่มาเสื้อไประวังแท่งก่อน
โอ้ซื้อซะ
ลองมึงเตล่ะ
ซื้ออีพี่นี่ถ้าเขาสิเห็นระบางทางเขาจะถ้าเขาจะเป็นอย่างไรเบิ่งเนาะ
แมน แมน
อาจารย์คุณพ่อ
เขียนว่าใช้เพื่อ
อันนี้ต้องเขียนไหม
เขียนก็ดีนะครับ
ถูกต้อง อันนี้เพราะ อันเดียว
เพื่ออะไรเคลมประกัน
ประกันภัยรถยนต์
ไปเดียวพอแล้วได้บัตรประชาชนนะ บัตรประชาชนไปเดียวพอแล้ว ไม่ไม่ต้องรายละเอียดอะไรมาก
หมอเดี๋ยวเขียนเพื่อไปรถ
ป้าตึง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 สกายสู้ๆแม่ซื้อแล้ว
ฮะ บักหลาเอ้ย
เขาซื้อบัตรผิดบ่
ไม่เขาพูดถูกเพราะเขา
แม่แม่เขาซื้อถือคือตัวเขาพิมพ์ผิด
อ่าลูกค้า <laughs> เราบริษัทเราไม่ใช่เราเป็นตัวกลุ่มปิดโตเกียวเนาะ เราไม่ใช่ในด่าไรเนาะลูกค้าอย่าอย่าซื้อผิดกลุ่มนะ <laughs> ไม่บางคนแบบว่า บางคนแบบว่า แอบมาส่องก็มี
ไว้
<laughs> แล้วซื้อผิดกลุ่มอย่างนี้ไหม
ดูเส้นอย่างยัง
เขาทักมาเต็มเลยว่าซื้อบัตรให้สกายเดี๋ยวได้ไปได้ไปเที่ยวทันที
อ๋อ
อันนี้อันนี้ที่พอปินมากป่ะคะ
แล้วเขาก็ซื้อช่วยกัน
อี พีสี่สิบครับ
อันนี้อันนี้เอาไปให้
อี พีสี่สิบเลยพี่
เอาไปให้เราจะไปเก็บประกัน
เอฟ ซีก็ซื้อช่วยกันแบบ โอ้ดีมากเลย
มือเขียนหนึ่งคนเดียว
บอ
ก่อนเที่ยงคืนเนาะต้องถึงพันถ้าไม่ถึงเที่ยงคืนก็คือน้องไม่ได้ไปนั่นแหละเพราะว่า
ตัดตัดรอบเที่ยงคืน
อืม
ณตอนนี้ไปก็ประมาณ สิบชั่วโมงอ่ะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยคนพอดี
เกินหรือเปล่า
เท่ากับแบบสดไปผิดไปก่อน วนดู หายไปเลย
ป้าสกายต้องขอบคุณแม่แม่ค่ะครับเรื่องนี้
สกายต้องแบบไลฟ์สด
ต้อง ปฏิบัติตัวดีนะ
บอกสกายไปงาน สกายไปงานฟรีเดือนหนึ่ง
เออ
สองหมื่นห้า
สองแก้วเลย
อันนี้กับอันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตร้อน
ก็เฮ็ดผิดผิด กำลังอยู่ด้านน้อง
มันมันเป็นความเป็นสั่งโกโก้ใช่ไหมจอเขียนว่าช็อกโกแลตมันครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โกโก้
เดี๋ยวต้องเจรจากับทางทัวร์ด้วยแหละว่าถ้าจองตอนนี้แบบ
โอ้ยระเบิด
แบบนี้สิลดได้ไหมหรือค่าใช้จ่ายประมาณยัง ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะด้วย
คิดดูว่าขนาดขนาดยังไม่ได้ไปอ่ะสองหมื่นห้าแล้วถ้าเกิดซื้อจ้อเท่าไหร่ ใช่ปะล่ะ ขนาดราคาปกติสองหมื่นห้ามูลค่ามันนะแล้วถ้าเกิดเรามาซื้อจ้อจะบอก ฝากบักสามหมื่นเหมือนกี่ค่าโรงแรม
ซื้อหนึ่งใบรอหลังบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ซื้อตั๋วนาริตาไรกับมี่เด้
อ่ะ
เข้ามาได้ดิ
เอ๊ะแบบ
เอ๊ะกูคือเปิดขายนาริตาอะไรเนาะกูคือขายตัวเกียวไรสุดผิดบริษัทบ่นี่ นาริตาไรพนะโอ้ยเนาะ ผิดกลุ่มจ้า ผิดกลุ่มแล้วจ้าแม่
สกายวันนี้ออกมาไลฟ์ขายบัตรให้แม่แม่ เอฟ ซี บ่อยๆนะครับเออเห็นปะ
จะได้ไปบ่ล่ะ
อย่าล้อเล่นกับระบบพลังโตโตเกียวพลัง เอฟซี
นี่ ผู้ไปเบื้องงานมาแล้วอยู่นี่โทรศัพท์มือนี่จะโพสยังไงเขา ลงเพจลงอย่างไรคนเบื้องวิดีโอ
รูปเยอะแยะมากมายครับวิดีโอรูป
ไปจะไปมันจะมือก่อน
สองวัน
ที่ว่านางโพสรูปที่ว่ามีแต่หน้าไหมอะไรนะเอาไหมเอา เอฟ ซีดูซิว่าเหตุผลที่ต้องโพสโพสนี้ที่มาที่ไปคืออะไร
ไปถึงเวียดนามบอสบอกว่าห้ามโพสต์ห้าม อีหยังทางสิ้นห้ามหลุด สิถึกปั๊บ เอา เสร็จแล้ว ใครติดตามเฟซไม่เดี๋ยวนะคะก็จะเห็นรูปนี้นะคะ นี่ก็คือตอนนี้อยู่เวียดนามแล้วแต่ว่าอัพไม่ได้ว่าเป็นสถานที่ที่ไหนนะคะก็เลยได้แบบนี้นะคะ มีตนาฉันอยากคนบาเซียวอะ ไปเที่ยว แต่สวยจริงๆมันเป็นประเทศที่ที่ใกล้ใกล้ไทยเนาะใกล้เราในอาเซียนแต่ว่า
แต่คนละภาษาคนละ คนละวัฒนธรรม
ใช่แล้วก็มีที่เที่ยวที่มันต่างจากบ้านเรา
มากมาก
ใช่ อาหารเฝออร่อยอร่อย
วีอะไรนี่
อันนี้เป็นเฝอเฝอจริงๆเฝอเวียดนามอีหลีนะไหม
เอาแล้วเกิดเอฟซีไปจะได้กินไหมอย่างเงี้ย
กินค่ะ
โอเค
กระเช้า
ที่หลับตา กระเช้าจะ
<laughs> กระเช้าสูงมาก
รอ
กระเช้าแบบประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงที่จะไปบานาฮิวอะสูงแห้ง ผู้ใดอันนั้นกสิมากอยู่ผู้ใดชื่นชอบความสูง
เอาบอฐานเนี่ยไปของ ที่เส้นทางตาม
ซื้อบัตรนะคะ อี พี ที่ยี่สิบนะคะ เวียดนามนะจ๊ะซื้อแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนดีกว่านะคะแบบ น้องสกายได้ไปไหมคะมาไม่ทันคือ ตั้งตั้งแต่แรกเนาะเราเราจองตั๋วก่อนที่สกายจะเข้าเข้ามาในในโตเกียวมิวสิกเราจองตั๋วเราคุยกับศิลปินเบื้องหลังอะไรตั้งนานแล้วค่ะแบบ แต่ว่าเราปิดปิดเรื่องไว้เพราะว่าเราจองไว้เพื่อเพื่อตอนนั้นค่าตั๋วค่าอะไรมันจะได้ถูกด้วยอะไรอย่างนี้เราจองไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนสองเดือนแล้วแล้วก็ในระหว่างเนี้ยก็เลยมีสกายเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็เลยมันก็เลย เลยเวลาตรงนั้นไปแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้า อ่าในส่วนของมีถ้าบอสมีงบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้พิจารณาจากทัวร์ด้วยว่า น้องสกาย จะต้องค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะคะบอกทำพาสปอร์ตรอเลยยูริไปค่ะตอนรอบนี้ไปทุกคนโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองไปทุกคนเบื้องหลังไปทุกคนนะคะ อ่าจะมีไม่กี่คนที่ไม่ว่างมั้งค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจำ ซื้อบัตรได้เลยค่ะ โอ้ย ห้ามด่ากันค่ะห้ามด่ากันนะคะ ให้ไปทุกคนใช่ค่ะนนโยบายของเราก็ไปทุกคนแล้วก็เบื้องหลังสิผู้ใดบ่เคยเฮ็ดพาสปอร์ตก็ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่เลยแล้วก็ รีบรีบทำพาสปอร์ตรีบจองตั๋วเนาะตอนตอนนั้นเพราะว่า ตั๋วเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะคะก็ ก็เรียบร้อยแล้วในตรงนั้นเรียบร้อยประมาณประมาณหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ บอยก็เลยส่งให้เดี่ยวด่ะไปดูสถานที่จริงว่าเออถ้าถ้าเข้าไปฮอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่
ขึ้นขึ้นเครื่องตรงนี้ลงเครื่องตรงนี้เวลานี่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 จะไปไหนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อที่จะเราจะได้เก็บภาพบรรยากาศเก็บการไลฟ์สดมาให้คนดูในกลุ่ม อี พี ที่สี่สิบด้วยนะคะนอกจากการที่จะพาไปเที่ยวบรรยากาศที่เราจะเห็นน้องๆไปเมืองนอกครั้งแรกแล้วนะคะเราก็ยังมีกิจกรรมเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อที่จะเหมือนเดิมค่ะตามคอนเซปต์ของเราก็คือจะได้เห็นอ่า เห็นอีกมุมนึงเห็นอีก part หนึ่งตัวตนน้องๆ อีกแบบหนึ่งให้ให้ทุกคนได้ดูเพื่อที่จะแบบจะได้ใกล้ชิดจะได้รู้สึกว่า เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราได้ใกล้ชิดกันด้วยนะคะอย่าง รอบรอบนี้เรา special ที่สนุกสนุกกันเนาะสกายยังไม่ได้เคยทำแอนนี่ ก็ยังไม่ได้เคยร่วมแบบ จูนน้ำอูนอย่างเงี้ยเออโปรเจกต์สองที่มาใหม่กันเยอะๆเนี่ยยังไม่เคยแบบไปทำกิจกรรมสนุกสนุกกับเราละลายพฤติกรรมกับเราแม่แม่ เอฟ ซี อาจจะยังท่านได้เห็นอีกมุมน่ารักน่ารักมุมสดใสมุมอีกมุมหนึ่งของศิลปินก็จะได้เห็นเหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะลุ้นๆจะได้ค่ะ เอา ลุ้นๆนี่เป็นพอกิมมิกนะไม่ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อว่ายังไง บอสก็น่าจะให้ไปแหละไม่นั่นหรอก <laughs> แต่กับแบบ ทุกอย่างทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายค่ะ อย่าลืมนะคะซื้อบัตรซื้อบัตรกลุ่มเอ่อ อี พี ที่สี่สิบตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะมา ลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะว่าใครจะเป็นสองคนที่จะได้สอง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี สองคนอายุยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยใครจะได้ไปร่วมทริปกับเราไปไปกับเราเลยไปกับศิลปินเลยนะคะ ยี่สิบเก้าเป็นงานสุดท้าย อ่านะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนนะคะ เดี๋ยว ทำพาสปอร์ตใช่ค่ะก็ใครใครมีพาสปอร์ตอยู่แล้วก็รอลุ้นได้เลยใครที่ซื้อบัตรตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบห้านะคะ <laughs> รุ่นรุ่นรุ่นน้องสกายเนาะเพราะเป็นกิมมิกนะคะเดี๋ยวเรา มา น่าจะเที่ยงคืนเนาะที่บอสแจ้งไปนะฮะ สวยงามมาก หรือใครอยากเห็นอะไรใน อี พี ที่สี่สิบนะคะก็บอกกันเข้ามาได้นะคะ นี่ก็เป็น สวนสวยนะฮะ อาจารย์นนตีอาจารย์นนตีเซตนี้ยัง ไม่ได้ไปด้วยนะคะอันนี้จะมีแต่ศิลปินแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังที่ที่ทำงานกับบอสมานะคะ เขาได้เงินจริงพี่มะเดี่ยวอยาก ศิลปินเข้าได้เงินจริงไหมคะศิลปินเข้า หมายถึงมาลัยเหรอคะ สวัสดีค่ะ ถ้ามาลัยก็โอนโอน อ่าถ้าใครอยากสนับสนุนน้องก็โอนอ่า ผ่านบัญชีน้องโดยตรงได้เลยนะคะหรือ หรือถ้าชัวร์ชัวร์เลยแบบไม่มีปัญหานะคะก็คือแอดมินของเราแม่แม่แอนแม่คิงเขาก็จะดูแลอยู่นะคะก็อันนั้นอันนั้นจะเป็นช่องทางที่ปลอดภัยหรือใครอยากทำอะไรอะไรให้น้องอ่ะติดต่อ เพจค่ายได้ได้เลยนะคะ สวยมากบินไปเองซะบ้า ก็หรือหรือรอดูรอดูโตเกียวมิวสิกไปก่อนก็ได้ค่ะว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงอาจจะแบบอยากไปเที่ยวเวียดนามตามอะไรอย่างเงี้ยได้เลยหรืออาจจะได้ไปด้วยกันก็ได้ยังไม่ได้ไปอุบลหรอกค่ะเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปอุบลค่ะ วันนี้มีงานที่อุบลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะคะ แม่ได้แพ้สลาสิทธิ์เด้ออืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ จูน้ำอุ่นไปค่ะ จูน้ำอุ่นไป จริง ๆ อยากอยากอยากให้เห็นบรรยากาศของของศิลปินทุกคนด้วย อย่างที่เดี๋ยวบอกว่า อยากให้ทุกคนนะเห็นอีกมุมหนึ่งเห็นเห็นนอกจากศิลปินที่อยู่บนเวทีที่ร้องเพลงตามสคริปต์พูดตามสคริปต์บนเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอะค่ะ การไปเที่ยวหรือการ special ต่างๆ ก็คืออยากให้เห็นตัวตนของน้องๆอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ อี พี ที่สี่สิบจะไปดูวันที่ยี่สิบเก้าขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เดือนนี้น่าจะทั้งเดือนแล้วก็เต้นขวมสกยงยงเงียงนะฮะกะใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ ก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะ ให้กำลังใจศิลปินแดนเซอร์ของเราได้นะคะ <laughs> ถ้าได้ใช่สิครับอ่าใครที่รอรับชมอยู่ที่บ้านนะคะ อี พี ที่สี่สิบเดี๋ยวว่าบอบอบอผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าเราก็ลงทุนไปถึงไปถึงเวียดนามไปไปดู